ผมได้สร้างดาบขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นดาบที่ผมสร้างขึ้นมาเอง คราวนี้เนี่ยเวลาที่ผมกดฟันเนี่ยมันก็จะฟันแบบปกตินะครับ มีแอนิเมชันฟันอะไร แต่ถ้าหากว่าเราไปฟันใส่ตัวอะไรนะครับ มันก็จะโดน damage ไปด้วยนะครับ เห็นไหมนี่โดน damage ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนการใช้สิ่งที่เรียกว่า tools ครับผม อธิบายก่อนครับว่า tools เนี่ยมันใช้ในการทำพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นพวกดาบ โล่ อาวุธอะไรก็แล้วแต่นะครับ พวก skill ก็ยังได้เลย ซึ่งหลังจากที่คุณดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ย คุณจะทำอาวุธในเกมเป็นทันทีครับผม โอเค คราวนี้ก่อนอื่นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะสร้าง tool ขึ้นมาครับ ให้มาที่ workspace นะครับ แล้วก็เพิ่ม tool เข้ามา อันนี้คือ tool แล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายพวก property ต่างๆ ที่อยู่ใน tool ก่อน อันนี้จะมี level of detail นะครับ เป็นพวกแบบความละเอียดอะไรพวกนี้ ซึ่งผมก็ปกติก็ไม่ได้ไปยุ่งกับมันอยู่แล้ว ก็ปล่อยไว้ตามปกตินั่นแหละนะครับ อันนี้คือ tool tip นะครับ ก็คือเป็นคำอธิบายนะครับ เวลาที่เราเอาเมาส์เนี่ย สมมติมันมีไอเทมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันอยู่ใน inventory ของเรานะครับ เวลาที่เราเอาเมาส์เลื่อนมาแบบตรงไอเทมของเราเนี่ยครับ มันจะขึ้นไอตรงนี้มานะครับ ผมจะตั้งว่าอะไรก็ได้แบบ for slash อะไรก็ได้นะครับ แบบสำหรับพวกดาบอะไรพวกนี้เป็นคำอธิบายไอเทมประมาณนี้นะครับ อันนี้คือชื่อดาบ อันนี้คือ parent ก็ปกติเนาะ texture ID ก็เป็น thumbnail ของไอเทมนั้นๆนะครับ อย่างเช่นคุณจะเอาแบบดาบอะไรพวกนี้คุณก็อาจจะใส่เป็นพวก texture ของดาบก็ได้นะครับ เป็นรูปภาพหรืออะไรก็ได้แล้วแต่ให้คนเห็นแล้วรู้ว่าเออเนี่ยคือไอเทม อันนี้คือ skill นะอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน grip อันนี้ยาวครับผมเดี๋ยวไว้ทีหลัง pivot พวก primary part อันนี้พวกนี้ก็ไม่ต้องสนใจมันนะครับ ไม่ต้องสนใจมัน แล้วก็อันนี้ behavior นะครับ can be drop ก็คือถ้าหากว่า player เนี่ยถืออยู่ในมือนะครับ แล้วถ้าหากว่าเราติ๊กไว้เนี่ย player ก็สามารถเก็บใส่กระเป๋าได้ปกตินะครับ แต่ถ้าหากว่าเราติ๊กออกเวลา player ถือไว้ในมือแล้วเนี่ย จะไม่สามารถทิ้งลงได้ จะเก็บใส่กระเป๋าไม่ได้ อะไรประมาณนี้ จะต้องถือไว้ตลอดเวลา ส่วน manual activation only เนี่ย ประมาณว่าจะต้องมีการทำอะไรบางอย่างก่อนจะถือไอเทมนี้ไว้ในมือได้ อะไรประมาณนี้ คุณไม่สามารถที่จะกด hotkey บนคีย์บอร์ดเพื่อที่จะหยิบไอเทมนี้ขึ้นมาใช้ได้ อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็อันนี้คือ Model Streaming Mode อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน น่าจะเป็นพวกการแบบโหลดของตัวโมเดลมั้งนะครับ อันนี้ผมแค่เดาเฉยๆนะ ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ต่อมาครับ requires handle ไอตัวนี้เนี่ย ถ้าหากว่าเราติ๊กไว้นะครับ เวลาเราถือไอเทมขึ้นมาเนี่ย มันจะมีแอนิเมชันถือไอเทมให้แบบอัตโนมัตินะครับ หรือว่าเราจะเป็นเซตของเราเองก็ได้ แต่ถ้าหากว่าเราติ๊กออกไอเทมตัวนี้เนี่ย เวลาเราเลือกเราจะไม่จำเป็นต้องถือไว้ในมือ กลับมาที่ตรงนี้ครับ อันนี้คือ grip grip เนี่ยคืออะไร ก็คือเวลาที่เราถือไว้ในมือเนี่ย มันจะถือไว้ตรงตำแหน่งไหนของมือเราอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเรามานั่ง set position กับ orientation ตรงนี้นะโอ้โห โคตรยาวและโคตรนานนะครับ มันเซตยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำให้ไปหาโหลดพวกปลั๊กอินเสริมมาช่วยนะครับ โดยปลั๊กอินที่ผมใช้เนี่ยก็คือ Tool Grip Editor นะครับ ซึ่งนี่เนี่ยถ้าที่ผมจำได้น่าจะเป็นตัวเสีย Robux นะครับ แต่ว่ามันน่าจะมีแบบพวกตัวที่ฟรีอยู่นะครับ ส่วนต่อมาครับที่เราจะทำดาบกันก็คือเราจะต้องมีไอเทมของดาบใช่ไหมไม่ใช่ต้องเรียกว่าโมเดลของดาบ โมเดลของดาบเราจะต้องมีด้ามจับก่อนนะครับ ผมจะสร้างด้ามจับขึ้นมาใช้อันนี้นะครับเป็นโมเดลเอโซนกระบอกนี้นะครับนี่ใส่สีน้ำตาลนะครับให้เป็นไม้นะครับแล้วเปลี่ยน material ให้เป็นไม้นะครับ wood นี่ แล้วก็ลดขนาดลงนะครับนี่ประมาณนี้ คราวนี้ ผมจะต้องมีไอ้ทองทองนี้ด้วย ผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะครับไอ้ทองทองอ่ะนั่นแหละ ผมใช้เป็นอันนี้ครับ part สี่เหลี่ยมตรงนี้ นะครับ ปรับเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็เราเอา material เนี่ยให้เป็นสีไม่ใช่สี เป็น metal นะครับ material metal นะครับประมาณนี้ คราวนี้เนี่ยผมก็จะเอา position ของ ไอ้ด้ามจับเนี่ย copy มานะครับ เพื่อที่เราจะมาไว้ตรงนี้นะครับ วางไปเลย เพื่อที่จะให้มันอยู่ตรงกันเดะนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ปรับเปิด collision แล้วก็เลื่อนลงมาประมาณนี้นะครับโอเค คราวนี้เราก็ได้ด้ามจับแล้วนะครับ ขยายเล็กน้อย นะครับ โอเค คราวนี้สิ่งต่อมาครับตัวดาบนะครับ เราจะต้องมีตัวใบดาบด้วยนะครับ ใบดาบเนี่ยผมก็จะทำแบบง่ายๆเลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เอาแผ่นสี่เหลี่ยมๆโง่ๆมานะครับ นี่แล้วก็ย่อขนาด ปรับขนาดเท่าที่เราต้องการนะประมาณนี้ นี่ปุ๊บ นะครับ แล้วก็หมุนมันซะหน่อยนะครับ เดี๋ยว หมุนปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วาง position ลงไปนะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมา โอ้โห ยาวเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ลดขนาดหน่อยนะครับ ลดลงมา สักประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาเลย ปุ๊บ ได้แล้วนะครับ คราวนี้เราก็ได้ดาบมาแล้วครับ แต่ว่ามันจะยังไม่สมบูรณ์แบบ ไอ้ดาบเนี้ยมันไม่ใช่ดาบที่เป็นโมเดล mesh นะครับ ถ้าว่าเป็นโมเดล mesh เนี่ย เราสามารถ import มาจาก Blender หรือว่าโปรแกรมทำโมเดลอะไรได้นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นแบบ part เดียวเลย แต่ว่ามันจะมีแบบรูปทรงของมันเองที่มันแตกต่างอะไรประมาณนี้แต่มันอยู่ใน part เดียวกันนะครับ แต่ว่าอันนี้นะมันเป็น part ที่เราสร้างขึ้นมาจาก Roblox นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถ union มันได้นะครับ คือผมก็อยาก union อยู่นะ แต่ว่าถ้าว่าเรา union แล้วเนี่ยนะครับ part มันจะเป็นแบบสีเดียวกัน แล้วก็มันจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะผมไม่ค่อยอยากจะทำให้มันเป็น union สักเท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บนึงผมปรับสีตรงนี้ก่อนนะครับ ให้มันเป็นสีเทาแล้วก็ ให้เป็น metal นี่ประมาณนี้นะครับผม คราวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกก็คือไอเทมเนี่ยเราไม่สามารถปรับให้มัน anchor ได้นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่ามัน anchor เนี่ยพอเราถือไว้ในมือแล้วเนี่ยเราจะขยับไม่ได้นะเพราะว่ามัน anchor อยู่ part เดียวไงเวลาที่เราถือพวกไอเทมไว้ในมือนะครับมันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวละครเราอะไรประมาณนี้ นั่นก็คือเหตุผลที่เราไม่สามารถ anchor ตัวโมเดลของดาบหรือไอเทมอะไรของเราได้ เว้นซะว่าเราจะแบบมันเป็นไอเทมที่เราไม่จำเป็นต้องถือไว้ในมืออยู่แล้วอะไรประมาณนี้อันนี้คือมันก็ไม่ต้องถือไว้ในมือไงก็ไม่ต้องปรับ anchor เนี่ยครับคราวนี้เนี่ยวิธีที่ผมจะใช้ในการทำให้ไอ part 3ตัวเนี่ยมันติดกันครับโดยที่ไม่จำเป็นต้อง union หรือแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาไปใส่ไว้ในโมเดลด้วยนะครับวิธีนั้นก็คือการใช้สิ่งนี้ครับก็คือไอตัวนี้ wheel นะครับคราวนี้เนี่ยให้เลือกตรงนี้ครับเลือกที่ด้ามดาบนะครับแล้วก็กดตรงนี้ครับนี่ wheel ตรงนี้นะครับกดปุ๊บแล้วก็มากดที่ตรง part ทองทองนี้นะครับปุ๊บ คราวนี้เนี่ยเห็นสังเกตไหมครับว่ามันจะมีเขียวๆขึ้นนะครับแบบมันเชื่อมติดกันอยู่ก็คือไอตัว wheel ตัวนี้เนี่ยนะครับ wheel constraint เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นกาวครับก็คืออะไรก็ตามที่มันติดกันอยู่เนี่ยตรง part 0กับ part 1มันจะติดกันไปเลยนะครับ ต่อให้จะ anchor หรือไม่ anchor จะ union กันหรือไม่ union กัน มันก็จะติดกันอยู่ดี ต่อมานะครับ ให้เรามาเลือกที่ part ทองตรงนี้ครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยทำเหมือนเดิมเลย แล้วก็กดที่ตัวดาบนะครับ นี่ใบดาบประมาณนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยพอเรามากดตรง show wheels ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าเฮ้ย ไอเอาเฮ้ย นี่ตรงนี้ครับ ก็คือดาบเนี่ย มันเชื่อมกันทุก part แล้วนะครับนี่ประมาณนี้ถ้าว่าเราเดี๋ยวผมทดสอบไปดูเลยนะครับนี่ให้ดาบมันตกลงมานะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นครับดาบมันจะไม่แตกออก ถ้าว่าเราไม่เชื่อมไว้เนี่ยดาบมันจะแตกออกมาเสี่ยงๆนะครับนี่เห็นไหม เห็นไหมครับ เดี๋ยวคอยดูใหม่นะ ปึ๊บนี่เห็นไหมครับถ้าว่าผมไม่ได้เชื่อมไว้เนี่ยดาบมันจะแตกไปแล้วนะครับ ประมาณนี้คราวนี้นะครับ หลังจากที่เราได้ part 3ตัวนี้มาแล้วเนี่ยได้ดาบมาแล้วเนี่ยให้เราเลือกทั้งหมดนี้นะครับ แล้วก็ลากไปใส่ไว้ใน tool นะครับคราวนี้หลังจากที่เราลากไปใส่ไว้ใน tool แล้วเนี่ยให้เราเลือก part ที่เราต้องการจะให้มันเป็นด้ามจับนะครับ ก็คือ part นี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อครับให้เป็น handle นะครับ handle handle ตัว h ด้านหน้าเนี่ยเป็นตัวใหญ่นะครับ จะต้องเขียนอย่างนี้ด้วยนะ แล้วถามว่าทำไมจะต้องตั้งชื่อ handle ล่ะ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าตั้งไม่ตั้ง handle แบบนี้มันจะใช้งานไม่ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Roblox เขาคิดอะไรอยู่ แต่เอาเป็นว่าทำตามไปเถอะนะครับ โอเค คราวนี้หลังจากที่เราได้โมเดลดาบมาแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะต้องมีแอนิเมชันของดาบด้วยนะครับ ให้เราเพิ่มแอนิเมชันเข้ามาครับแอนิเมชันตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา animation ID มาใส่ได้เลยนะครับ ซึ่งณที่นี้นะผมมี animation ID ของผมแล้วนะครับ ผมไปทำมาแล้วนี่อยู่ตรงนู้นนะครับ คราวนี้เนี่ยผมจะแปะไว้ใต้คลิป ใครอยากหยิบไปใช้ก็หยิบไปใช้ได้นะครับ โอเค คราวนี้ผมก็ใส่ animation ID ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนชื่อนะครับเป็น attack นะครับ attack attack เฮ้ยเฮ้ย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้เพิ่ม local script เข้ามาด้านในครับ นี่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ายังไม่ต้องเขียนอะไรนะ เก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ให้เปลี่ยนชื่อ tool ครับ เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น sword แล้วกันนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราทำตามขั้นตอนทั้งหมดแล้วเนี่ย ให้เราลากไอเทมนี้เนี่ยมาใส่ไว้ใน starter pack นะครับ starter pack ตรงนี้ คราวนี้นะครับ หลังจากที่สมมุติว่าเราเล่นเกมไปนะครับ เราเข้าเกมไปปุ๊บ ไอเทมทุกอย่างที่อยู่ใน starter pack เนี่ยครับ มันจะโดนย้ายครับ เอาจริงมันก็ไม่โดนย้ายหรอก มันจะโดน copy นะครับ แล้วก็มาอยู่ใน backpack ของเรานะครับ ตรงนี้ นี่ แล้วก็เวลาที่เราหยิบออกมาใช้เนี่ย มันจะย้ายจาก backpack มาอยู่ที่ตัวโมเดลของเรานะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เวลาที่เราเล่นจริง โอเค คราวนี้เราเล่นเกมมาแล้วครับ เราก็เลื่อนมาอยู่ในมือเดี๋ยวแป๊บนึงผมเปิดให้ดูนะครับนี่ตรงนี้นี่เห็นไหมตอนนี้เนี่ยดาบอยู่ใน backpack ของเรานะครับ คราวนี้เนี่ยเวลาที่เราหยิบมาใช้นะครับปุ๊บ เห็นไหมว่ามันหายไปแล้วนะครับ แล้วก็มันจะย้ายมาอยู่ในตรงนี้แทนนะครับ ตรงโมเดลของเรานะครับ นี่เห็นไหมอยู่นี่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ แล้วถามว่าเราเก็บดาบ มันก็จะกลับมาที่ backpack เหมือนเดิมประมาณนี้ครับผม แล้วก็ที่สังเกตดูเมื่อกี้ครับผมลืมไปขั้นตอนหนึ่งก็คือขั้นตอนการเปลี่ยน grip ของดาบนะครับ ให้มันถือแบบถูกต้องนะครับ ให้เราเอาดาบย้ายกลับมาที่ workspace ก่อนครับ เพราะว่าผมลืมไปขั้นตอนหนึ่ง คราวนี้นะครับให้เราเปิดปลั๊กอินของเรานะครับที่เป็น Tool Grip Editor หรือว่าจะเป็นปลั๊กอินตัวไหนก็ได้แล้วแต่นะครับที่ เวลาเรา แก้ไขเนี่ยนะครับ มันจะแก้ไขอย่างนี้เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ย อันนี้เนี่ยคือ โมเดลตัวละครจริง ๆ นะครับ แป๊บหนึ่งโอเค คราวนี้เนี่ย เราก็ปรับได้เลยครับ อยากให้โมเดลของตัวละครเราเนี่ยมันถือไอเทมนี้ยังไง เราก็ปรับได้เลยนะครับ ผมจะให้ถือหมุนประมาณนี้นะครับ ถือไว้ในมือแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราก็หมุนหมุนดูนะครับว่ามันโอเคไหม ถ้าหากว่ามันอยู่ในจุดที่เราต้องการแล้วแล้วเราพอใจแล้วเนี่ยเราก็ปิดไปได้เลย คราวนี้หลังจากที่เราเสร็จแล้วนะครับ เราก็ลากดาบกลับมาที่ starter pack เหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ คราวนี้เราลองทดสอบดู พอเรา run เกมแล้วน่ะ ตัวละครของเรามันก็จะถือดาบไว้ในมือตามจุดที่เราต้องการจริงๆ นี่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเลยมือผมมานิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเขียนโค้ดกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อ local script ตรงนี้เป็น trigger นะครับ แล้วก็ด้านในนี้ครับ ให้เราเพิ่มตัวแปรครับที่ชื่อว่า to นะครับ เท่ากับ script.prevent นะครับ ก็คือตัว to นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเอานี้ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวดาบเนี่ยนะครับ ตัวดาบผมจะเปลี่ยนชื่อครับให้เป็น hitbox นะครับ hitbox นะครับ ประมาณนี้ เพื่อที่เราจะได้รู้นะครับว่า part ไหนพอมันโดน player เวลาแบบเรากดฟันไปแล้วน่ะ part นั้นไปโดน player แล้วน่ะ เราจะลดเลือดของ player ประมาณนั้นนะครับ เอานี้นะครับให้เราเพิ่มตัวแปรที่ชื่อว่า hitbox เข้ามาครับนะครับ hitbox เท่ากับ to.hitbox นะครับ คราวนี้ให้เราเพิ่มตัวแปรครับที่ชื่อว่า player เข้ามานะครับ local player เท่ากับ game.player.local player นะครับ แล้วก็ character ครับเพิ่มเข้ามาเลย แล้วก็ humanoid ด้วยครับ humanoid โอเค character web project humanoid นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวแปรของ animation เข้ามานะครับ ก็คือ local attack anim นะครับ เท่ากับ to dot attack นะครับ แล้วก็ให้เรามาใส่ไว้ใน attack track อย่างนี้นะครับ humanoid นะครับ humanoid อ่ะ humanoid สิจ๊ะ load animation นะครับ humanoid เอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> attack anim นะครับ ประมาณนี้ คราวนี้นะครับ ให้เราเพิ่มตัวแปรครับที่ชื่อว่า touch function นะครับ เท่ากับ new แล้วก็ตัวแปรที่ชื่อว่า action เอ้ยไม่ใช่ activate function นะครับ ประมาณนี้ เท่ากับ new เหมือนกันนะครับ แล้วก็เพิ่มตัวแปรครับที่ชื่อว่า is slash เท่ากับ false แล้วก็ can damage นะครับ เท่ากับ false ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ไอ้สองตัวนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นค่า default ซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะใช้ยังไงนะครับ แล้วก็ตัวแปร 2 ตัวนี้นะครับ เราจะใส่เป็น event อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะโชว์ให้เห็นอีกทีนึงครับว่าจะทำยังไงนะครับ คราวนี้เนี่ยด้านล่างนี้นะครับให้เราเพิ่มฟังก์ชันครับที่ชื่อว่า activate เข้ามา activation แล้วกันนะครับ ถ้า ไม่ใช่ไม่เท่ากับได้ไงล่ะ ฟังก์ชันนะครับ enter ลงมานะครับ โอเค activation ปึ๊บ โอเค คราวนี้นะครับ ถ้าเราใส่ไปครับ if is slash นะครับ then return end นะครับ ถ้าหากว่าค่า is slash เนี่ยเป็นค่า true นะครับ ให้หยุดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านในนี้ครับให้ใส่ is slash เท่ากับ true นะครับ ถ้าว่า is slash เนี่ยไม่ได้เป็นค่า true ให้เรารันต่อได้เลย แล้วก็มาปรับให้เป็น true ในนี้อีกทีหนึ่ง ก็คือถ้าหากว่าเรากดฟันไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ จังหวะที่ animation ที่กำลังเล่นอยู่อะไรประมาณเนี้ย เราจะกดซ้ำไม่ได้ประมาณนี้ครับ คราวนี้ด้านล่างนี้นะครับให้เราใส่ไปครับ attack track นะครับ play แบบนี้นะครับ แล้วก็ task wait นะครับ 0.45 แล้วกันครับ เพราะว่าแอนิเมชันที่ผมทำมาเนี่ยมันไม่เกิน 0.45 วินะครับ โอเค หลังจากที่เราใส่ตรงนี้แล้วเนี่ยให้เราใส่ไปครับ is slash เท่ากับ false นะครับ ให้ปรับกลับเป็น false เหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ครับให้ใส่ฟังก์ชันครับที่ชื่อว่า on touch นะครับ แล้วก็ใส่ parameter hit ลงไปนะครับประมาณนี้ แล้วก็ให้เราใส่ลงไปครับ if not can damage then return end นะครับอ๋อใช่ผมลืมไปอีกอย่างหนึ่งครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราใส่ไปด้วยครับ can damage เท่ากับ true แล้วก็ด้านล่างนี้ครับให้ใส่ไปครับ can damage นะครับเท่ากับ false ประมาณนี้ก็คือให้ค่า can damage เนี่ยเป็นค่า true ซะประมาณ แล้วก็ด้านล่างนี้นะครับ เวลาที่ดาบของเราเนี่ยไปชนกับอะไรเข้าเนี่ยถ้าหากว่า can damage เนี่ยเป็นค่า false นะครับมันจะไม่รันต่อ คราวนี้ด้านล่างนี้ครับให้เราใส่ตัวแปรครับ hm นะครับที่ย่อมาจาก humanoid นั่นแหละนะครับ เท่ากับ hit dot parent นะครับ parent find first child นะครับ humanoid นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ if humanoid นะครับ and humanoid อันนี้ไม่เท่ากับนะครับไม่เท่ากับ humanoid ของเรานะครับให้รันต่อประมาณนี้นะครับก็คือเพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้ครับถ้าหากว่าเรากดฟันไปแล้วเนี่ยโอเค ตัวละครเราโดนด้วยเนี่ยโดนดาบตัวเองอะไรประมาณเนี้ยเราจะไม่โดน damage ไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับคราวนี้นะครับให้เราตั้งไปครับ hm take damage นะครับ take damage เนี่ยเป็น method ตัวหนึ่งนะครับของ humanoid ก็คือถ้าหากว่ามันมีอันนี้อยู่เนี่ยมันจะโดน damage เราก็สามารถใส่ไปได้เลยว่าจะให้ damage สักเท่าไหร่นะครับผมจะใส่สัก 10 แล้วกัน แล้วก็ด้านล่างนี้นะครับให้ใส่ else นะครับ else return นะครับแล้วก็ด้านล่างนี้ครับให้ใส่เป็น can damage เท่ากับ false ไปนะครับเพื่อที่ให้มันโดนแค่ดอกเดียวมันก็จะโดน damage ประมาณนี้ครับพอมันโดนไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะปรับเป็น false นะครับแล้วก็จะโดนไม่ได้อีกประมาณนี้ก็คือแบบว่าเราถือดาบอยู่เฉยๆเนี่ยแล้วแบบมีใครวิ่งมาชนดาบแล้วเนี่ยเขาจะได้ไม่โดน damage อะไรประมาณนี้นะครับคราวนี้นี่ครับด้านล่างนี้ครับให้ใส่เป็น true นะครับ equip connect นะครับฟังก์ชันแล้วก็ด้านล่างนี้ครับให้ใส่เป็น activate function นะครับเท่ากับ tool activated นะครับ connect แล้วก็ใส่เป็น activation ไปนะครับนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใส่อันนี้ด้วยนะครับ touch function นะครับเท่ากับ hitbox touch นะครับ connect แล้วก็ใส่ on touch ไปประมาณนี้นะครับลบวงเล็บออกด้วยนะแล้วก็ด้านล่างนี้ครับให้ใส่เป็น tool unequip นะครับ connect function นะครับแล้วก็ใส่ activation function ครับ disconnect นะครับแล้วก็ด้านล่างนี้ด้วยครับ touch function disconnect เหมือนกันประมาณนี้บางคนอาจจะงงว่าไอ้พวกนี้คืออะไรไอ้ตรงนี้ครับก็คือหลังจากที่ player เนี่ยหยิบดาบขึ้นมาใช้แล้วเนี่ยหยิบไอเทมขึ้นมาอยู่ในมือนะให้เราเชื่อมครับ activation function เนี่ยให้มันสามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็ touch function เนี่ยให้มันเป็นตัวนี้นะครับเป็น event ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ แต่ถ้าว่า player เนี่ยเก็บดาบไปปุ๊บเนี่ย unequip แล้วเนี่ยให้ disconnect function ทั้งสองตัวนี้ออกให้มันไม่สามารถใช้งานได้ จะได้แบบเกมจะได้ไม่ lag ด้วยอะไรประมาณนี้ครับถ้าว่าเราแบบเปิดไว้ตลอด มันก็จะเช็คตลอด มันก็จะตัวเรียกใช้ตลอดอะไรประมาณนี้ คราวนี้เรามาถึงขั้นตอนสำคัญของคลิปนี้กันแล้วนะครับ ก็คือการทดสอบมา โอเคครับผม คราวนี้เราเข้าเกมมาแล้วไหนลองฟันดาบดูสิว่าได้ไหมได้นะครับผม คราวนี้มาดูซิว่าไอตัวนี้ผู้โชคร้ายของเราตัวนี้จะโดน damage ไหมโดนครับผมนะ นี่โดนด้วยปึ๊บ นี่โดนนะครับ นี่ นี่ แต่ว่าสังเกตดูนะครับว่า พอเราฟันดาบแล้วเนี่ย นะครับนี่ตัวละครเราจะแบบมีกระตุกเล็กน้อยนะเพราะว่าดาบของเราเนี่ยมันไม่ได้ collision เอาไว้นะครับเราจะสามารถปรับ collision ออกก็ได้นะครับนี่ตรงนี้ มาที่ดาบของเรานะครับนี่ไอ้3ตัวนี้เลยพา3ตัวนี้แล้วก็เอา can collide ออกนะครับนี่ can collide เอาออกไปเลยแล้วคราวนี้เราลองเล่นดูอีกทีหนึ่งครับดูซิว่าจะได้ไหมผมว่าได้นะลองซิ อ่ะคราวนี้ลองฟันดูนะครับอ่ะได้แล้วนะครับคราวนี้น่ะ ดาบของเราก็จะฟันทะลุไปเลยนะครับเห็นไหม ซึ่งมันก็โอเคครับเกมส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้ด้วยนะครับนี่ โอเคซึ่งอันนี้ก็คือวิธีการใช้ tools ใน Roblox ครับผม